ยงยางขอหวยหน่อยดิไหน เอฟ ซี ถามบอกว่าถามหวยกะเพราให้หน่อยหวยออกอะไรกะเพรา จริงเปล่า โอ้ยทุกคน กะเพรากะเพรามีเสียงแล้วนะคะแม่แม่ แม่แม่ว่าไงเอาไปตีเอานะ น้องพี่ด้าทำงานแล้วทุกคน เก่งมากลูกเก่งมากเลยทุกคนเอ้ยกะเพราเสียงเริ่มมาแล้วค่ะทุกคนนางเริ่มจะเอ่อดีขึ้นแม่แกล้งแกล้งเฉยๆนะทุกคนเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยฝึกกะเพราค่ะทุกคนนางเริ่มคุยเก่งเริ่มพูดเก่งแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นางไม่สบายเสียงไม่มีใช่ไหมลูกเหรอ เสียงหนูไม่มีใช่ไหมคะกะเพรา กะเพรา เพรา เสียงกะเพรามีแค่นี้ครับแม่แม่ ไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แต่งตัวใหญ่เลย